AI สายฟรีวันละ100คลิปรีวิวสินค้าง่ายๆ หยุดดูคลิปนี้ สวัสดีครับนายตุ๊ก infinity 88 นะครับ วันนี้มาแนะนำ AI สายฟรีที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถทำได้วันละ 50ถึง100 คลิปเลยนะครับ ต่อวัน นั่นคือ อ่ะกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าขอบคุณนะครับ เพื่อจะได้ดัน feed คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของเราได้รู้ AI สายฟรีที่ผมใช้นะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือตัว Grok นะครับ ซึ่ง Grok จะมีทั้งพูดไทยได้และไม่ได้นะครับ พูดไทยได้เราก็ให้เขาพูดไทยไปนะครับ ถ้าพูดไทยไม่ได้ เราก็ให้เขาใส่เสียงเพลงหรือเราไปพากย์เสียงเอานะครับ แต่ผมชอบ Grok นะ เพราะว่า Grok เนี่ยมัน นางแบบนี่เหมือนมาหลุดออกมาจากมิติเลยนะ สวยชัดคมแจ่มนะครับ ผมเชื่อว่า วิดีโอออกมาคมกว่า Sora คมกว่า Sora คมกว่า Gemini 4 Kling AI คมกว่าทุกอันนะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว Sora นะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้ผมใช้นะครับ วันหนึ่งผมใช้ 2 ตัวนี้ทำคลิปนะ อย่างต่ำวันหนึ่ง30-40 คลิปทุกวัน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำมากกว่านั้นนะครับ ในคอร์สเรียนเนี่ยผมบอกเอาไว้ว่าทำยังไงอ่ะไปดูตัวอย่างแล้วกัน ช่องนี้นะครับผมก็จะรีวิวเกี่ยวกับพวกอาหารเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมแล้วก็สกินแคร์นะครับ ก็จะมีทั้งคลิปที่เป็น AI แล้วก็ผมรีวิวเอง คลิปตัวอย่างอันนี้ผมทำจาก Grok นะครับ ซึ่งมันสามารถพูดไทยได้ชัดเจนมาก
ใครบ้างฟันเหลืองมีกลิ่นปาก เรามีตัวช่วยดีมาแนะนำมาต้องนี้เลย เอลิสมายาสีฟัน สูตรฟันขาวผสมโพสไบโอติกส์ขนาด 100 กรัม 1 หลอด ป้องกันฟันผุฟันเหลืองกลิ่นปากแบคทีเรียได้ดี ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลและ SLS วิธีใช้แปรงฟันด้วยเอลิสมาอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเช้าและก่อนนอนหรือหลังอาหารทุกมื้อหลังใช้งานควรปิดฝาให้สนิทและเก็บในตู้ที่ปิดสนิทเพื่อป้องกันแสงแดด อากาศและแมลง ร้านนี้ลดแรง 48% 2 ใบแดงมีทอนรีบกดที่ตะกร้าก่อนราคาเปลี่ยน
ช่องนี้ผมก็จะทำแยกออกมาเป็นพวกอุปกรณ์รถนะครับ ช่องนี้นี่ AI 100%เลยนะครับ แล้วก็จะอาจจะมีคลิปเก่าบ้างนะครับ แต่ว่านานแล้ว ช่องนี้นี่ตอนนี้กำลังวิ่งดีเลยนะครับ สังเกตว่ายอดวิววิ่งดีมากนะอันนี้ก็ทำจากโก๊กเหมือนกันนะครับพูดไทยได้
เบื่อไหมล้างรถที่ไรเจ็บมือตลอดไม่ต้องเจ็บมืออีกต่อไป แต่มีถุงมือล้างรัดไมโครไฟเบอร์อันนี้ ราคาเพียงหลักสิบ กดเลยที่ตะกร้าก่อนราคาเปลี่ยนส่งฟรีด้วยนะ
ช่องนี้ผมก็จะทำจาก Grok เหมือนกันนะครับทุกคน แต่ว่าช่องนี้ผมจะไม่ได้พากย์เสียง ผมจะใช้ทำสร้างเป็นนางแบบขึ้นมา แล้วก็ ใส่เสียงเพลง ใส่เสียงพูด ใส่เสียงกรี๊ดอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูจากคลิปวิดีโอที่ผมทำให้เป็นตัวอย่างกันนะ อันนี้ผมจะใช้ Sora ในการทำคลิปนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ลบลายน้ำแล้วก็ตัดต่อ แล้วก็เขียนพร้อมให้คำสั่งออกมาภายใน 15 วิพอดีจบพอดีเป๊ะเลยอ่ะลองฟังดู
หม้อไมโครไฟเบอร์นุ่มซับน้ำดีไม่ทิ้งรอย ใช้ล้างรถเช็ดบ้านก็สะอาดง่ายค่ะ ใส่แล้วถนัดมือที่สำคัญซักแล้วใช้ซ้ำได้เลย ของดีแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ กดตะกร้าเหลืองสั่งได้เลยค่ะ
น้ำยาฉีดกระจกสูตรเข้มข้นซูเปอร์วอชขวดใหญ่ 2 ลิตร ใช้สะอาดใสไม่ทิ้งคราบ 1 ชุดได้ถึง 4 ขวด คุ้มมากค่ะ สนใจคลิก สั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองเลยนะ เน้นใสสะอาดไม่ทิ้งคราบ ช่วยให้วิสัยทัศน์ชัดทุกการขับขี่ เติมง่าย แถมถนอมยางปัดน้ำฝนด้วยค่ะ ใครขับรถต้องมีเลย สนใจสั่งได้เลยนะคะ กดที่
ใช้ AI ทำแล้วขายได้ไหมอันนั้นขึ้นอยู่กับเราเลือกสินค้าสินค้าที่เราทำลงไปมีทั้งขายได้และขายไม่ได้หลักการที่บอกว่าหาสินค้าขายดีตามนู่นตามนี่ตามนั่นบอกเลยว่าหลักการไม่มีอยู่จริงสิ่งที่มันมีอยู่จริงคือคุณจะต้องเลือกสินค้าและคุณลงมือทำ ต่อเนื่องสม่ำเสมอก็จะขายได้แบบนี้ เป็นไงบ้างครับสวยใช่ไหมทีนี้หลายๆคนก็อาจจะมองว่าคุณตุ๊กแล้วมันจะผิดกฎไหมนะครับกฎชุมชนเขามีเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับกฎที่ คนทำอะไรไม่ได้นะครับ AI ก็ทำไม่ได้ส่วนใหญ่ที่เราจะทำกันคือเรื่องของการ overclaim นะครับเกินจริงพูดเกินจริงทำเกินจริงอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะครับอะไรการันตีต่างๆพวกนี้อะไรที่คนทำไม่ได้ AI ก็ทำไม่ได้เช่นกันให้เรารู้ไว้แค่นั้นเลยส่วนเราไม่มีสินค้าอยู่จริงใช่เราไม่มีสินค้าอยู่จริงครับแต่ถ้าคุณรีวิวแล้วคุณเช็คข้อมูลดีคลิปดีรูปภาพดีรีวิว นางแบบนายแบบถือสินค้าตรงปกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่มีปัญหาส่วนใหญ่หลายๆคนที่ทำเนี่ย นายแบบนางแบบนะครับสื่อสินค้าไม่ตรงปกแล้วเราก็รีบเจนแล้วเราก็รีบโพสต์นะครับไม่ตรวจสอบคำพูดไม่ตรวจสอบอะไรเลยโพสต์ไปมันก็มีโอกาสจะโดนละเมิดนะครับซึ่ง วิธีการโพสต์เทคนิคการโพสต์เนี่ยผมสอนเอาไว้ในคอร์สเรียนอยู่แล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ฝากคอร์สเรียน399คอร์สเรียน399เรียนอะไรบ้างนะครับ1เลยเรียนการทำ AI ซึ่งผมจะสอนอยู่แค่2ตัวนะอันนี้บอกก่อนเลยก็คือตัว Grok กับตัว Sora ทำไมเลือก2ตัวนี้เพราะว่ามันฟรีผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวฟรีให้เก่งก่อนทำให้เป็นก่อนนะครับแล้วค่อยไปลุยนะครับตัวที่มันเป็นตัวโปรตัวเทพ เอาจริงๆครับเราใช้ตัวฟรีแล้วเราทำออกมาแล้วเราขายได้ไม่ดีเหรอมันไม่จำเป็นหรอกครับว่าคุณจะใช้ตัวที่เป็นตัวโปรตัวเทพตัวอะไรผมเลือก AI ที่ทำออกมาแล้วผม ขายได้ผมเอาแค่นี้พอแล้วนะครับก็ฝากคอร์สเรียน399ส่วนใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากแคปคลิปนี้สนใจนะถ้าสนใจแคปคลิปนี้ครับแล้วทักบ้านเขียวนะครับทักลิงก์ที่อยู่หน้าช่องได้เลยทักลิงก์ที่อยู่หน้าช่องได้เลยแล้วส่งไปรับส่วนลดนะครับ คอร์สเรียนเพียง369เท่านั้น เห็นคลิปนี้แล้วสนใจรีบทัก บ้านเขียวนะครับหรือว่าลิงก์ที่อยู่หน้าช่องได้เลยฝากแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆของเราได้มีโอกาสสร้างอาชีพได้ไหมครับถ้าได้ สุดยอดเลย